สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็มากลับกันมากับเอ่อ Warcraft สาม นะฮะในรูปแบบ ซี วี ซี เวอร์ชันสิบ นะฮะ ก็จากคราวที่เราเล่นนารูโตะในเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวต่อไปเลยก็แล้วกันนะฮะ เป็นตัวละครที่เอ่ออยากเล่นอีกแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ คุณผู้ชมน่าจะน่าจะชอบนะ ในในในมุมมองของคุณของของผมนะครับผม โอเค ตัวละครตัวนั้นก็คือไม่ใช่ใครอื่นเลยฮะ
Path is sealed.
กิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะครับผม เอสปาด้าหมายเลขหกนะฮะ อืม ตอนแรกก็นั่งคิดอยู่แหละว่าจะเล่นอะไรดีนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
Don't worry, be happy.
จะเล่นอะไรนะครับผมก็
I got the righteous
Which way?
ก็ลองเลือกเลือกเลือกนึกนึกดูว่าจะเล่นอะไรดีว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
groove. You call.
เออผมไม่ชัวร์นะครับว่ากิมจอเนี่ยมันเคย เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเคย มันเคยโผล่ในเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า เท่าที่ดูมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีนะ แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ โอเค skill หนึ่งนะครับ เป็น zero นะฮะ
As you order.
ก็ยิงเป็นลำแสง zero ออกไปนะครับ
Ride or die!
บอกผู้ช่วยฝั่งผมไปยังวะ ผู้ช่วยฝั่งผมมีเอเนลนะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามมีอิซึกายะกับกรนะฮะ ก็เรียกว่ามาจากคนละเรื่องนะ บาง แล้วก็มีตัวละครบางตัวก็มาจากเรื่องเดียวกันนะครับ
Let battle be joy.
เอ่อซีโร่เวอร์ชันนี้จะดูแปลกๆหน่อยนะ มันจะดูคล้ายๆกับพวกเออลาวาปะทุนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันเก่าอะนะ พวกเวอร์ชันพวกเอ่อบีดวันพีซนะ บีดวันพีซสิบสามจุดศูนย์หรืออะไรพวกนี้นะครับ
My patience has ended. I am the darkness.
แต่มันจะยิงออกไปเหมือนแบบเป็นลูกไฟนะครับผม
Be breath.
แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ อะไรพวกนั้นจะยิงเป็นลำแสงออกไปนะฮะ ก็
Path is sealed.
มันอยู่ที่ว่าการทำ map ผู้พัฒนา map เขา
For the Lich King.
ทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก่อนก่อนก่อนมึงโดนกู
At last.
อืมยิงแม่งเลยนะดิ เปรี้ยวอะเปรี้ยวอะ
Let battle be joy.
เปรี้ยวอะอยากโดนนะเจอได้
For the Lich King.
เจอได้ โอ้ย ชิบหายแล้ว
Path is sealed.
เราโชคดีฮะ เราไม่โดนกรฆ่านะครับ
Yeah! Let battle be joy.
เดี๋ยวต้องอีกเวลหนึ่งครับผมถึงจะได้อีก skill หนึ่งนะฮะ
As you order.
เดี๋ยวไอ้กรหายไปแล้ว
At last.
โอเค skill สองมาแล้วนะครับ เอ่อ เกสลอซิโล
Vengeance is yours.
ตีตายกูชีวิตลันทดแท้
What news?
Wait till you see me in action. My patience has ended.
ไปลุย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  ดูเหมือนว่าเอเนลจะฆ่าไปได้สามตัวแล้วนะฮะแม่ง สายอินแม่งก็อย่างเงี้ยครับมันจะได้เปรียบในช่วงแรกนะครับผม โอเค skill สองมาแล้วนะเป็นเอ่อ เอ่อเกตเลซีโร่นะครับผม น่าจะเป็นซีโร่ที่แรงกว่านะครับ
For the Lich King. Let battle be joy.
อืม
Not enough mana. For the Lich King.
ฆ่าก่อนมันเสียเปรียบตรงที่มันต้องชาร์จนะครับผม แต่ว่าเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่
Let battle be joy.
เอา ยังไม่สู้ยังไม่สู้ เราของยังไม่เทพพอครับถ้าเราไปตอนนี้เราซวย
Or die!
เอ้ยเออนั่นแหละมึงชาร์จไป เออมึงชาร์จไปเอ้ยมันจะต่อยเรามันจะต่อยเรา ไม่ให้ต่อยไม่ให้ต่อยไม่ให้ต่อย เอ้ยอดคิวเลย มานาเราก็ไม่ค่อยจะพอด้วยประเด็น
At last.
โอเคไปก่อนนะครับ ดูเหมือน skill สองจะต้องปล่อยใส่ศัตรูโดยตรงนะครับผมไม่สามารถปล่อยผ่าน creep ได้นะฮะ
My patience has ended.
ถือว่าแม่งเสียเปรียบในจุดนี้เลยอะ
Let battle be joy.
โอเคยังถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็
At last.
เล่นๆไปก่อน เอเนลก็ยังคงฆ่าตะบี้ตะบันนะครับผม โอเคเป็น duel นะฮะ โอ้โหเป็นเรากับกรด้วยชิบหายแล้ว เราก็ยัง skill เรายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยนะของก็ไม่ค่อยแรงนะฮะ
As you order.
เอ้ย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 เอ้ ย
Not enough mana.
เฮ้ยกูไม่เข้าใกล้ตอนนี้หรอก
For the Lich King.
นี่ไง ไปดิไป
Ride or die!
เอาเออสู้ด้วย damage ที่มีนี่แหละ ถ้าถ้าถ้ายังเป็นอย่างนี้เราชนะครับ คือแค่นั้นแหละ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้ามันปล่อย skill อะไรมาสักอย่างเราเราซวยแน่นะฮะเพราะว่า เอ่อตัวกิมจอมันใช้ดาบไอ้ skill ของกิมจอมันใช้ mana เยอะนะครับผมเลยทำให้แบบว่า
Let battle be joy.
เราต้อง ออม damage ไอออม mana ไว้หน่อย
As you order. Yeah!
โอเคยังไม่มี ยังไม่มีสกอร์เคลื่อนไหวนะฮะ
Vengeance is For the Lich King.
โอเค
Back to sea.
โอเค skill ที่สามนะครับ เป็นเอ่อเพนเทล่านะครับผมน่าจะเป็น
I am the darkness.
เอ่อร่างปลดปล่อยขั้นต้นนะครับผม
Let battle
น่าจะเป็นร่างแปลงของกิมจอนะฮะ นี่ไง
As you order.
มาแล้วฮะ ร่างเพนเทล่านะครับ เอ่อร่างเพนเทล่าจะเพิ่ม strength bonus เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Agi bonus สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage bonus บวก สามสิบ armor bonus บวก สาม นะครับ แล้วก็ hit point บวก สามร้อย เอ่อโบนัสเอ่อ movement bonus บวก สามสิบ นะครับผม แล้วก็ Attack Cooldown ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ เอ่อเป้าหมาย safe เอ่อไม่มีการโจมตีอะไรนะครับ
At last.
อ่าแล้วก็เพิ่มพวก damage พวกสเตเอ่อ status นะครับผม เอ่อสถานะ โอ วี เอ โหร่างแปลงมัน stack เยอะเหมือนกันนะ เพิ่มเพิ่มหลายๆด้านเลยนะครับผม
My patience has ended.
More gold is required. Aye. How may I serve?
My vengeance is yours.
เฮ้ยตังก็ไม่พออะไรก็ไม่พอสัตว์เอ้ย
My patience has ended.
อ่ะ
For the Lich King.
อืม
Let battle be joy.
Not enough mana.
เยี่ยม damage หมด
For the Lich King.
ไอ้ เหี้ยแม่งเอ้ยวิ่งเป็นนิวเวอร์เลยไอ้สัตว์
As you By Ner'zhul.
ศัตรูแม่งวิ่งเป็นนิวเวอร์เลย ฮะสัญชาตญาณแม่งทำงานไอ้สัตว์เอ้ย
For the Lich King. Feel my wrath.
เฮ้ยอิสกายะทะลึ่งแล้ว
By Ner'zhul.
เฮ้ย
Let battle be joy.
ไม่มี mana เอ้ย
Yeah!
Not enough mana.
Let battle be joy. At last. As you
โอ้ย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 ฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากู
Ride or die!
เออ ไม่ยอมโดนฆ่าหรอก
For the Lich King. Let battle.
แม่งเวลาแปลงร่างแล้ว mana แม่ง มันกิน mana เยอะคุณผู้ชมครับในช่วงแรกๆของต้นเกมอะนะ เฮ้ยมาเยอะจอนไม่ยอมเฮ้ย ไม่ยอมเหรอฮะ เออเออ เออฆ่ามึงเยอะๆเนี่ยดีกูได้ จะได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะได้ได้เลเวลเยอะๆนะครับผม
For the Lich King. As you order.
ดูเหมือนว่าร่างแปลงเอ่อร่างปลดปล่อยนี่จะปล่อยซีโร่ กับเกสซีโร่ได้แรงขึ้นนะครับผม
My patience has ended.
ถ้าเป็นการร่างปลดปล่อยร่างเพนเทล่านะร่างเสือเสือร่างเสือโคร่งอะไรนั่น ชิบหายโดนตีตายซะงั้นนะฮะ โอเคเหลือเวลาไปอีกยี่สิบประมาณไม่ถึง ยี่สิบวิแล้วนะครับ
What is your wish?
เดี๋ยวจะ duel ละ
Wait till you see me in action. My vengeance is yours.
โอเคได้ fury แล้ว
Yeah! My patience has ended.
โอเคเก็บไว้ เราแปลงร่างเลยแล้วกันฮะ ผมว่าแม่งต้องเป็นผมแน่ๆ เอาเป็นเอเนลกับกรเหรอ ชิบหายแล้วไง โอ้แต่ว่าเอเนลน่าจะกินหมูนะฮะ skill กรมันไม่ดีตรงที่ว่ามันมันมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันจะชาร์จแบบ ตัวเองไร้สถานะการป้องกันไง มันเลยทำให้แบบว่า เวลาสู้อะไรเงี้ยแม่งก็ลำบากนะครับผม
Let battle be joy. As you order.
โอ้
Let battle
สกยะตาย
For the Lich King.
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะหนีไปไหนแล้ว
As you order.
เออไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้โดนกูฆ่าโดนคีบฆ่าสัตว์เอ้ย โอเค skill สี่นะครับเป็นเอ่อ กาเลเดล่าแพนเทล่านะครับผมน่าจะเป็นท่าที่ต้องใช้คู่กับ skill ที่ สาม นะครับ
For the Lich King.
อ่าชิบหาย มัวแต่อ่านท่านะ โอเคมา ไปดูซิ
Yeah!
กูลองกับมึงนี่แหละอิซึกายะ
For the Lich King. Let battle.
อืม เป็นเหมือนการยิงกรงเล็บอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วยิงทีเดียวตายเลยนะเดี๋ยวครับ
Yeah!
ปั๊ม สามารถยิงได้ น่าจะยิงได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ผมไม่ชัวร์ว่ามันยิงได้เรื่อยๆหรือเปล่านะ นอกโอ้โหเฮียลำแสงโคตรแรง โคตรแรงคุณผู้ชมฮะ มันน่าจะเป็นการยิงได้ประมาณ สองถึงสาม นัดนะครับผมยิงเหมือนเป็นกระสุนเล็บนะออกไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนะว่า
Joy.
มันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า
My patience has ended.
โอเค ไหนลองสิ
For the Lich King.
เอานะ
As you order. Yeah!
โอ้ดูเหมือนว่า เล็บไอ้พวกนี้มันจะมีการงอกนะผมสังเกตที่ว่าตรง skill เนี่ยมันจะมีเลขหนึ่งข้างล่างนะผม มันเป็นจำนวนนัดนะถ้าแบบว่าในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถยิงได้กี่ครั้ง ได้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้เราสามารถยิงได้สองครั้งแล้ว
As you order.
นี่ไงสึกระยะมันก็ต้ม เอ้ย แม่งเอ้ย ยิงไม่ทันคุณผู้ชมฮะ โอเค ก็คืออย่างอย่างที่บอกไปก็คือเล็บมันจะสามารถงอกได้นะผม งอกเป็นเหมือนกระสุนปืนอะนะครับผม ก็คือยิงหนึ่งนัดจะเท่ากับสองร้อย สองร้อย สองร้อย strength นะครับผม นะฮะ ก็คือมันจะบอกว่า เอ่อ minimum หนึ่ง หนึ่ง chain จะสามารถยิงได้ตอนหนึ่งครั้งอะ
At the sea.
โอเค
As you order.
ก็ตามนั้นแหละฮะ ก็คือแบบว่า ไอ้เล็บข้างล่างเนี่ยมันน่าจะงอกได้ประมาณสาม สามเล็บสามครั้งอะนะ เราสามารถยิงรัวได้สามครั้งเลยนะครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยวไงผม
Let battle be joy.
ขอตัดแป๊บนึงแล้วกันนะผม เดี๋ยวไว้เจอตอนผมมี skill ulti กันแล้วกันนะครับ สักครู่ครับ โอเคฮะ ผมก็เล่นมันจนได้ skill ulti แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูสกอร์กันนะฮะ นั่นแหละ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับผม โอเค skill ulti นะครับ ชื่อเดสการอนนะครับผม ผมอ่านถูกป่ะไม่รู้นะ ต้องใช้ ต้องใช้คู่กับ skill สามนะครับผม ต้องใช้คู่กับแพนเทล่านะฮะ
For the Lich King.
โอเค แม่งดูเหมือน ว่า
Feel my wrath.
เวลากดปลดปล่อยร่างแล้วแม่งมันจะกิน
Yeah!
mana ไปพอสมควรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันฟื้น mana
Let battle be joy. Not enough now.
โอ้ย ทำไมมันไม่ฟื้น mana วะ
Try or die.
ไม่ไม่ยอมฟื้น mana นะครับ อ่า เป็นเราเปล่าแม่งเอ้ย เป็นเอเนลกับอิซึกายะนะฮะ น้ำไฟสายฟ้าประทานน้ำแข็งนะครับ ดูซิจะเป็นยังไง อ่า <laughs> เอเนลกินหมูฮะ ตอนนี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นตรงเอ่อ skill ที่สี่ไหมฮะ ไอ้กรงเล็บอะ
I am
กรงเล็บเพนเทล่านะครับผม กระสุนกรงเล็บอะ ตอนนี้ผมสามารถยิงได้ห้าครั้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า มันจะยิงได้ห้าครั้งเลยหรือเปล่านะครับ ยิ่งเราเก็บไว้เยอะเนี่ย มันก็จะสามารถยิงได้รัวๆเลยนะครับผม แต่ว่าอัตราความแรงนี่มันก็ขึ้นอยู่กับการยิงแต่ละครั้งนะครับ
At last.
นี่ นี่ยิงเข้าไปสองนัดฮะ
As you order.
สึกกายะมานี่ตั้งแต่ผม
For the Lich King.
ตั้งแต่ผมซื้อสังเกตเงินที่ผมมีคุณผู้ชม ฮะ
As you order.
ผมยังไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมยังไม่ได้ออกของใหญ่เลยนะฮะ
Vengeance is yours. Yeah!
มัวแต่ไล่ตีไอ้พวกนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนสักที
As you order.
โอเค เดี๋ยวเราไปออกของใหญ่กันหน่อยดีกว่าก็แล้วกัน นะครับเพราะว่า
For the Lich King.
ตอนนี้มีเงินอยู่หมื่นสี่กว่าแล้วนะครับ
At last.
มันยังไม่ค่อยมีของที่แบบว่า
Let battle be joy.
เพิ่ม stack ให้กับเราสักเท่าไหร่นะฮะ
At last. Thy bidding, master.
ซื้อหาอะไรวะ
Aye.
ซื้อนี่ ซื้อนี่
Don't worry. Be happy.
ซื้อนี่
I bow to your
แล้วก็ซื้อ
No, no, not like that.
will.
นี่
Let me do it.
มีเหรียญอยู่แลกเหรียญ
What is your wish?
ซื้ออะไรดี เอาซื้อนี่
My patience has ended.
หมด ไปลุย ยังไม่รู้ว่า skill ผมมันยังใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ เจ็ด INT เหรอ
Yeah!
เอ้ย กดไม่ทันแม่งเอ้ย
For the Lich King. At last.
โอเค เดี๋ยวลองใหม่
I am darkness.
เออ
As you order.
เออ เยอะแม่ง ไอ้ยี่คีบแม่งเกะกะ
Let battle. Not enough mana.
เอ้ย แม่งฆ่าคีบไม่หมดก่อนฮะ เหมือนผมต้องอัพ INT หน่อยนะผม เพราะว่า INT ผมไม่พอนะครับผม
My patience has ended.
โอเค เดี๋ยวรออีกหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ INT ผมยังไม่พอนะ ไม่งั้นผมจะใช้ skill ulti ไม่ได้นะฮะ
Yeah!
แม่งยังใช้ skill ulti ไม่ได้เลย
Let battle be drawn.
ตอนนี้ก็ต้องใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill สี่ไปก่อนนะครับ
For the Lich King.
แก้ขัดไปก่อน
As you order.
นี่ไงกระสุนเล็บไปหนึ่ง
By Ner'zhul.
เรียบร้อย
Yeah! Let battle be drawn.
ยิง
At last.
แค่กระสุนเล็บก็ยิงมันแล้วฮะ เราสามารถ กดได้รัวๆโดยไม่ต้องมีการใช้
As you order.
cooldown นะครับ
For the Lich King.
สบายกูละมึง
At last.
เออควัน ควัน ควัน โอเค
You call. As you order.
ไอ้เหี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ใช้ ulti หรือเปล่านะ เพราะว่ามันยังไม่ให้ผม
Not enough mana.
กดไม่ได้อะนะ แม่งเอ้ย
As you order. At last. Not enough. For the Lich King.
มานาแม่งยังไม่พอจริงด้วยคุณผู้ชมครับ
Yeah!
จะชาร์จทำไมฮะ จะชาร์จทำไม
For the Lich King. At last. As you order.
อืม เจอโคตรพ่อโคตรแม่ซีโร่เข้าไป ตอนนี้เป็นการไล่ฆ่าอยู่ฝั่งเดียวเลยนะฮะ โอเค ดูเอลครับ โอเค เป็นเรากับ เอ่อ อิซึกายะนะครับ ปล่อยขั้นต้นมา นี่ชนซีโร่เข้าไปทีเดียวฮะอ่วมอรไทยครับผม โอเค ตอนนี้ซีโร่ ตอนนี้ skill ulti ใช้ได้แล้วนะฮะ
At last.
โอเคเราไปลองดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
As you order.
ก่อนมา อือหือ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เมื่อกี้แวบๆเลยนะฮะ เป็นกรงเล็บยาวนะครับผม โจมตีออกทั้งทั้งสิบนิ้วเลยนะฮะ มันเป็นท่า เดสกาลอนนะครับผม
As you
ก็มันจะเป็นเหมือนกรงเล็บยักษ์อะที่ปาดออกไปเหมือนคล้ายๆกับเกนซึงะเทนโซของเอ่ออิจิโกะนะฮะ
Let battle be joy.
ถือว่าแรงใช้ได้เลย สุกยะมานี่มา
By Ner'zhul.
แปลงร่างอีก
For the Lich King.
อ่าเรียบร้อยครับ
For the Lich King.
เรียบร้อย อ๋อแล้วกูยิงไปไหนกูวะนะ
Let battle
ได้ double kill ครับคุณผู้ชมฮะ
For the Lich King.
อ้าวยังไม่เข็ดอีก เอ้าอือ ตายไหมตายไหม อืมเรียบร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดอีกทีนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนใกล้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 จบเกมเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคฮะผมก็เล่นจนใกล้จะจบเกมแล้วนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
Let battle.
ก็คงไม่ต้องสงสัยนะว่าเป็นใครนะครับผม อยู่ที่เวลาแล้วนะฮะว่ามันจะ มันจะหมดลงเมื่อไหร่นะครับผม โอเคเราก็เล่นกันไปเรื่อยๆฮะ โอเค skill ulti มาอีกครั้งแล้วนะครับดูซิว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะฮะ
You call.
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยล่าง
Let battle.
ล่างต้นจะหลุดซะก่อนนะผม
As you
เหี้ย โอเคเดี๋ยวเหลือเวลาประมาณ ไม่ถึงห้าวิแล้วนะครับผมก็จะ
Let battle be joy.
สามารถใช้ ulti ได้แล้ว
For the Lich King.
อ่าอิสกายะ
Ride or die.
ไปลุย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 จบเกมเลยดีกว่า ไม่ชอบอะไรที่ขึ้นยืดเยื้อฮะ
Yeah. Not enough mana.
โอเค
As you order.
โอ้โหแต่แม่งทุกครั้งที่เราใช้ skill ไป แบบ แบบ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าระห่ำมากเนี่ยก็ ทำให้เราใช้ skill ulti ไม่ค่อยจะได้นะครับผม
My patience has ended.
โอเค คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นสกอร์แล้วนะฮะว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
Let battle be joy.
เกสซีโร่แล้วก็ซีโร่ธรรมดาอัดเข้าไป
You call.
สุกยะมันคือผู้โชคดี
As you order. Let battle be joy. Let terror reign!
อืม
For the Lich King.
กระสุนเล็บยิงออกไป
Yeah!
ตบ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 
Let
แม่งกูตีแทบตายเอเนลเอาไปแดกแม่งเอ้ย
Yeah!
อืมอืมไม่ตายให้มันรู้ไปดิ
Vengeance is yours.
เกซีโร่ไปที่ ฟันฟันฟันปาดเรียบร้อย โอเคตัวสุดท้ายครับมาดูซิว่าใครจะได้ไป
By their zoo.
Double kill. เอ้าเฮ้ยเราผมดูผิด เฮ้ยผมดูมันเป็น นึกว่าเก้าสิบตัวฮะยังเหลืออีกเก้าตัวนะโอเค
Yeah!
ไปยังเกมยังไม่จบนะครับผม
Let battle
ไปเราลุยกันเรื่อยๆปาด อืมไม่ตายแหม แม่งเอ้ยโดน
As you order.
โดนเดสกาลอนเข้าไปไม่ตายครับผม เอ้ยหนักเหนียวจริงอิสกยะ
My patience has ended.
โอเคไปลุยลุย
Our forces are under attack.
ลุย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  ของเครื่องไม่ออกแล้วฮะเพราะว่าออกไปก็เท่านั้นนะครับผม เมื่อกี้เหมือนจะโดนเอเนลแม่งฟ้าผ่าใส่หัวไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ
As you
เรียบร้อยไปดิ โอเคดูเอลนะครับ เป็นเอเนลกับเอ่ออิสกายะนะครับ โอ้เอเนลของน้อยนะฮะแต่ว่าแม่งของแม่งก็คุณภาพสูงทุกอันเลยนะฮะ เอ่อ Shield of Mighty น่าจะเป็นโล่กันเวทอะไรสักอย่างหรือเปล่า
As you order. For the Lich King.
Last shot แม่งเลย โอเคเหลือสามตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ไปดูซิว่าเราจะฆ่าได้สักกี่ตัวเชียว
Let battle
เอ้ายิงผิดเอ้ย
For the Lich King. Not enough.
เจอคนพ่อคนแม่ซีโร่เข้าไป
Call.
เออ
Yeah.
โอเคตัวสุดท้ายครับ
Yes.
ตัวสุดท้ายขอปิดสวยๆได้อันติได้ไหมวะ
As
แม่งเอ้ย แม่งไม่ทัน ใช้ก่อนก่อนที่เอเนียไม่จะ last shot นะฮะ ไม่เรียบร้อย กิมจอเป็นคนปิดเกมครับผม อ่าแล้วทำไม เหลือแต่ร่างอิซึกายะวะแล้วไอ้ กรหายไปไหนอะตัวแตก <laughs> สงสัย นั่นแหละฮะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับผมว่า ฆ่ากันไปกี่ตัวนะฮะใช้เวลาไปก็พอสมควรเลยนะผม นะฮะเกือบจะสี่สิบกว่านาทีเลยนะครับ ก็ กิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะผมสำหรับเวอร์ชัน ซี วี ซี เนี่ยต้องบอกว่ามันมันไม่เหมือนกับเวอร์ชันเอ่อบีวันพีสักเท่าไหร่นะผมเนื่องจากว่า มันจะมี skill บาง skill ที่สามารถกดยิงได้เรื่อยๆนะผมถ้ามันมีเอ่อ skill อยู่ในสต็อกของมันนะนะผม พวกกระสุนเล็บอะไรเงี้ยสามารถยิงได้รัวๆเลยนะฮะ ก็มันจะมีบาง skill ที่ในเวอร์ชัน New World ไม่มีนะผมสำหรับกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับเอ่อตัวละครตัวนี้นะครับผมเอสปาด้าหมายเลขหกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะก็หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ ผิดพลาดประการใดอะไรตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็น อะไรยังไงนะฮะหรือเป็นฮีโร่ตัวไหนหรือเป็น map อะไรยังไงก็ต้องขอ ลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ